โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox map อะไรรู้เปล่า map Tower of Hell นั่นเองครับผมก็คือน้องจีโน่ไปดูช่องนี้มา เด้อ นายฟ้อนเขา stream อยู่แล้วน่าเล่นมากเลยก็เลยลองมาเล่นบ้าง แล้วเดี๋ยวจะดูซิว่าน้องจีโน่เนี่ยจะไปได้ไกลและแค่ไหนก็เดี๋ยวก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยอ่ะ มาก่อนอื่นเลยเออเออมันมันถั่วมันติดอยู่กำแพงได้ไงอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะใช้โหมดอ่าเขาเรียกว่า shift lock นะในการเล่นเลย ก็ดูจากทรงแล้วเออจะเนี่ยอะไรเนี่ยเอาน้ำหรอไม่ใช่ โอ้โห ดูจากความยากมันก็น่าจะจะจะยากน่าดูนะ แต่เขาเขียนว่าเลเวลศูนย์โอเคไปเอาแล้วนี่ใครเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูนะ เห็นเขาว่าเกมนี้มันเล่นยาก เออเอ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะทำไงอ่ะ ต้องกระโดดขึ้นอย่างเงี้ยเหรออ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้ามโดน อ้าวเดี๋ยวหล่นเลย ต้องใจเย็นๆ อย่าหัวร้อนก็ชึบ เอา เดี๋ยวก่อนมันมันยากอย่างนี้นะเราต้องกระโดดถอยหลังขึ้นมาใช่ไหม อันนี้เขาว่าก็ระวัง ระวังโดนแสงก็โดนแสงก็ตัวขาด เออเออจะจะโอ้โห เริ่มเลยนะ เริ่มออกอาการแล้วนะ เริ่มจะหัวร้อนขึ้นมานิดนิดหน่อยหน่อยแล้ว ไอ้ชึบไอ้ชึบ ไอ้ชึบโอ้โหคนนั้นเขาเซียนเหลือเกิน โอ้โหเซียนเออจะจะไป เอา แล้วมันเลื่อนได้ยังไงล่ะโธ่ มาเราจะไม่หัวร้อนเราจะใจเย็นๆเล่นเกมอย่างมีสติ โอเคใจเย็นๆนะ ค่อยๆไปแล้วก็จะค่อยมัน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 อ่ะเฮ้ยมันมันหมุนติ้วเลยอ่ะอ้าวอ้าว ตัวแตกเลย บอกว่าอะไรไม่รู้อนอทอรอทอปอะไรไม่รู้ช่างมันอ่านไม่ออกโอเคไปกันต่อเลย เออเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นบอกว่าเกมนี้เล่นได้ครบมันโกงโกงตรงไหนนะเนี่ยท้อ ต้องใจเย็นๆนะเราจะช้าจะรีบไม่ได้อ๋อคนมันไม่โดนเบียดกันด้วยไอ้ชึบไอ้ชึบไอ้เชิบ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 โอเคสวยไอ้เชิบโอเคผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันคนนั้นดูเซียนมากเลย โอเคไม่เป็นไรเราจะสู้ตาย มันต้องมีอะไรกับดักอะไรแน่เลยมันไหลนี่นาเนี่ยมันไหล จะบอกว่ามันจะไหลอีก มันน่าไหลใช่ไหมอ๋อใครมา ไอโนอะไรเขาไอละโนโน โอ้โหมีแสงด้วยคนนี้ โอ้โหมันเออ ถ้าไอโนตกไปนะไอโนจะเลิกเล่นแมปนี้ละโอ้ย เวลาก็จะหมดแล้วโอ้ย โอ้โหเขาเซียนกันมากเลย อันนี้คืออะไรเขาโดนแสงอันนี้ก็เปล่าเอ้า ไอโนลงมาได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะ ต้องเล่นใหม่แล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนี่หว่า ถึงอ้าวเพื่อนบังอ่ะตายเลย เอาใหม่สิ จึ๊บไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมฝึกสมาธินะทุกคน ถ้าใครไม่มีสมาธินะไอ้โน่แนะนำให้มาเล่นเกมนี้นะนี่เป็นไงจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  ไปเพื่อนไปกระโดดไป ไปยี่ไปยี่ไปเลยไอ้นี่โอ้โหอะไรวะอะไรวะล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่คือแสงอะไรบังอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยจึ๊บโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยเออจึ๊บเฮ้ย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  โอ้โห มันยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชึบอันนี้เป็นบันได ค่อยเป็นค่อยไปต้องช้าๆอย่ารีบ เอ้ยเหี่ยวซะเหลือเกินเออชึบ คนเอ้ยมันหล่นลงมาเกือบตาย โอเค อันนี้ก็น่าจะแบบชึบโอ้โหคนนั้นก็มีฟองโอ้โหมันก็มองยากซะเหลือเกิน ชึบโอ้โหมันมีรูมันมีเสียงบางด้วยเฮ้ยชึบ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทุกคนสงสัยเราจะไปไม่ถึงข้างบนแล้วเนี่ยอันนี้ประตูอะไรเนี่ย ก็บอกว่า Pro Tower โอเคเข้าไปเลย Pro Tower of Hell เออโอ้โหเป็นเมาส์อย่างเงี้ยเลยเหรอ โอเคเราจะมาเล่นในโหมด Pro Tower กันบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้จึ๊บ เอ้า หายเฮ้ย เฮ้ยเดินไปได้ยังไงล่ะนะขอโทษมันล่องหนนะ เฮ้ย มันมีพลังงานอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ๋อเอ้าแล้วหัวทำไมจมอย่างเงี้ยเอ้าอ๋อ จะบอกนะมันมันมีแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป โอเคไปชบ เอ้า มันมีเลเซอร์ด้วยพะโถโอ้โห ยากเกิน เออเออเราต้องทำยังไงต่อเนี่ยเหยียบตรงนี้ แล้วรอจังหวะอ่าโอเคไปได้เออก็นี่คืออะไรอ่ะเอ้าอะไรครับเนี่ยงงไปดีไอ้ที่เหยียบมันก็หายไป โอเคปุ๊บอะชึบอะชึบอ้าวชึบอ้าว โอ้โห โอ้ my god วันนี้จะได้ไปถึงไหนไหมเนี่ยโอเคตรงนี้เหยียบปุ๊บ ยังไงต่อต้องดูจากผู้รู้ก่อนเอาคือก็กระโดดขึ้นไปเลยเอาชึบเอาฮึบโอ้ต้องหลบเลเซอร์ด้วย อ๋อนี่เลเวลศูนย์จริงหรือเปล่าเนี่ยเออชึบปุ๊บ ชึบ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 โอ้ชึบเอาเชอแล้วมันหลบยังไงอะเนี่ยฮัลโหล โอเคเราไป Noob Tower ก่อนดีกว่าอันนี้มันยากเกินสำหรับจีโน่ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะอันนี้เป็น Noob Tower โอเคน่าจะเล่นง่ายสุดแล้ว อ้าว อันนี้ Noob Tower จริงว่าเดี๋ยวทำไมเราตกมันอยู่เนี่ยโอ้ ผมบอกว่ามันเล่นง่ายที่สุดแล้วดูลูกโป่งอยู่ไกลไกล เอ้ยมันจะไปยังไงเอ้าเอ้า แล้วเอ้าเอ้าอะไรแล้วนะเอามันเป็นเขาขี่อะไรล่องหนน่ะ เอ้า งง เอ้าเขาเหยียบอะไรของเขาอ่ะแค่นี้เหรอ เอ้า เฮ้ยผีหลอก เฮ้ย แล้วเขาเหยียบอะไรล่องหนแล้วเขาจะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ เกมมันบั๊กหรือเปล่าดู เอ้าอีกแล้ว โอ้ my god เออ มันยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเอ้า อะไรอ่ะ งง อืม เอ้าแล้วเขาเหยียบอะไรกัน เอ้า แล้วเขาลอยได้ยังไงเอ้างง คืออะไรครับเนี่ย สรุปเราต้องเหยียบไอ้ก้อนกลมไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนั่นใช่ไหม โอเคชึบ เอ้าอีกแล้ว โอ้โห ทุกคน สงสัยเราต้องเลิกเล่นเกมนี้แล้วมั้งเนี่ย เริ่มเริ่มแบบหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยๆแล้วนะให้ชึบ โอเคได้แล้วดีใจจังเลยเออแล้วไงต่ออ่ะ แล้วมันจะหมุนไปไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลย แล้วต้องกระโดดที่ต่อไอ้จึ๊บโอ้โหโอ้นะทุกคน โอเคนะแล้วก็ เออเอาเอาฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะโอเคเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเราปวดหมอง โอ้เรายอมแพ้กับสิ่งนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะจุ๊บๆสวัสดีครับถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม พี่ฟ้อนด้วยนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ